ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมูสำหรับวันนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการให้ อาหารหมูเพื่อที่จะ save ต้นทุนเพื่อที่จะยืดระยะเวลาในการเลี้ยงการขุน ครับ save เงินในกระเป๋า อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งการให้อาหารก็อยู่ที่คอกใครเล้ามันนะครับ นะฮะถ้า save ได้ก็เป็นผลดีกับตัวเองนะฮะ มันก็จะ ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับบางท่านก็อาจจะให้แบบบุฟเฟ่บางท่านก็อาจจะให้แบบจำกัด นะครับ แต่ที่คอกที่เล้าผมนะฮะ ผมก็จะ save แบบสุดๆเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้นะฮะ ถึงว่ามันมีแนวโน้ม ไปในทิศทางที่ดีสำหรับราคาหมูแต่มันก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะฮะ ถ้าเรา save ได้ก็ควรที่จะ save นะฮะ คือจริงๆแล้วการให้อาหารหมูเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าใจนะฮะในพฤติกรรม ในการบริโภค ยืดหยุ่นได้เนี่ย มันก็จะเป็นผลดี กับ คนเลี้ยงโดยเฉพาะรายย่อยๆนะครับเพราะว่าเราไม่มีอำนาจในการต่อรองในการที่จะ ค้าขายกับพ่อค้าคนกลางเนี่ย มักจะโดนเอาเปรียบถ้าเราลดไม่ได้ ผลกำไรก็อาจจะไม่มีอย่างผมเนี่ยผมจะ ทำอย่างนี้เลยฮะเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นชุดๆนะครับคือ หมูสิบตัวนะฮะเนี่ยผมก็จะให้เป็นชุดๆอย่างนี้ รอบละ กระป๋อง ที่ผมทำไว้เนี่ยนะฮะ ก็คือมื้อหนึ่ง จะให้รุ่นนี้ผมจะให้ไม่เกินตัวละสองกิโล สองกิโลหกขีดหรือว่า สองจุดหก กิโลกรัมต่อตัวนะครับต่อวันนะฮะ ซึ่งก็จะแบ่งให้เป็น สองมื้อสามมื้อนะฮะ ต่อวันนะครับ คือเช้ามาก็ให้ หมูคอกนี้นะฮะมีสิบตัวเช้ามาผมก็จะให้ รอบหนึ่งก็ประมาณ แปดเก้า กิโลนะครับผมก็จะเทให้ก่อน สายๆมา ได้เวลาล้างคอกผมก็จะมาให้อีกรอบนึงนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหกกิโลกรัมนะครับต่อวันนะครับสำหรับหมูสิบตัวอย่างพวกรุ่นนี้นี่นะครับผมก็จะให้ คำนวณให้วันหนึ่งเนี่ยนะฮะ ตัวละสองกิโลนะครับ มี สิบเอ็ดตัวผมก็จะให้ยี่สิบสองกิโลแต่ผมจะแบ่งให้เป็นสามช่วง นะครับเป็นหมูที่ เพิ่งบริโภคอาหารยังบริโภคอาหารเม็ดสำเร็จรูปอยู่นะฮะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลดต้นทุนผสมลดต้นทุนนะครับคือบางท่านนะครับการให้อาหารหมูเนี่ย บางท่านอาจจะไม่มีเวลาเหมือนผมนะครับ ผมจะมีเวลาอยู่กับหมูตลอดทั้งวันนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำงานทำการอะไรอีกแล้วนะครับ เป็นระดับผู้สูงวัยแล้วนะฮะ ก็จะมาอยู่แต่กับคอกหมูนะครับผมก็จะให้วันละสามมื้อนะฮะสามรอบ เช้ากลางวันเย็น นี่ถังนี่ผมก็จะ เทลงไปเลยนะฮะรอบแรก ก็สิบสามกิโลนี่ก็มีสิบตัวนะฮะ มีสิบตัวนี่ก็จะให้ วันละยี่สิบหกกิโลเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นการประหยัดนะครับ คือคำนวณให้เลยไม่เกินตัวละสอง สองกิโล นี่ผมก็จะทำแยกไว้อย่างนี้ คือหารกระสอบหนึ่งเนี่ยผมจะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งไว้เลย ก็จะทำอย่างนี้ เพื่อง่ายต่อการ สะดวกนะฮะต่อการที่จะแบ่งนะครับก็คือจัดแบ่งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านสะดวกอย่างไหนนะครับ คือจริงๆแล้วหมูเนี่ยผมก็เคยย้ำอยู่เสมอนะฮะย้ำอยู่บ่อยๆว่าหมู การบริโภคอาหารนี่จะต้องอย่างน้อยๆนะฮะก็สองร้อย ยี่สิบ สองร้อยสิบถึงสองร้อยสี่สิบกิโลกรัมกว่าจะได้ น้ำหนักร้อยนะฮะน้ำหนักร้อยกิโลกรัมเนี่ยต่อหมูหนึ่งตัวเนี่ย นะครับรวมถึงระยะเวลาด้วยนะครับ ก็คืออย่างน้อยๆก็ สี่เดือนนะครับ สี่ สามสิบสองนะ หลังจาก อนุบาลเสร็จนะ คือเริ่มลงขุน คือบางท่านก็ยังเข้าใจผิดกันอยู่นะครับ ฟัง คนนู้นพูดคนนี้พูดบอกโอ้ขุนสี่เดือนขุนสี่เดือน บางท่านหย่านมปุ๊บสี่เดือนก็จับขายเลยมันก็ยังไม่ได้ระยะเวลาเพราะว่าขุนนี่ผมจะเริ่มนับตั้งแต่นู่นแหละฮะ หลังจากอนุบาลเสร็จก็คือหมูอย่างน้อยๆก็อายุสี่สิบห้าวันนะฮะ ส่วนงบประมาณ งบประมาณมันก็เปลืองพอสมควรถ้าลด ต้นทุนไม่ได้นะครับถ้าลดต้นทุนได้มีอาหาร สูตรที่ ดัดแปลงนะครับ ราคาก็จะถูกลงหน่อยแต่ยังไงยังไงก็ไม่ต่ำกว่าตัวละ สี่พัน อยู่แล้ว กว่าจะได้จับขาย ตั้งแต่หลังหย่านมเลยพูดง่ายๆอย่างน้อยๆก็ สี่พัน อัพ ก็ลองคิดดูนะฮะตอนนี้ราคาหมูก็ยังอยู่ ในระดับต่ำ แต่ก็ยังมีข่าวดีนะฮะ เท่าที่ฟังเท่าที่ดูข่าวติดตามข่าวสารก็บอกว่าอนาคตข้างหน้านะครับก็คงจะทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะยืนแข็งบ้างเป็นบางวันบางจันทร์นะฮะบางสัปดาห์ แล้วก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆแต่ก็คงจะไม่เกินสัปดาห์ละสองบาทนะครับขึ้น นี่ก็เป็นการดูแลแบบ บ้านๆนะครับ ไฟนะฮะตอนเช้า เราก็จะไปนอนกกกันอยู่อย่างนี้นะฮะ ส่วนแม่พันธุ์เนี่ยผมก็จะให้ถ้ารุ่นนี้เนี่ยผมจะให้วันละไม่ต่ำกว่าสี่กิโลนะ ก็คือช่วงที่เขาให้นมครับ ส่วนอาหารก็บ้านๆเรานี่แหละครับ พวกรำพวกอาหารฝุ่นนะฮะ ก็มีมาผสมนะครับไม่ได้ใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปนะฮะ คือหลายท่านอาจจะประสบปัญหานะครับในการดูแลหมูเล็กเนี่ย โดยที่ขาดความอบอุ่นก็จะทำให้หมูท้องเสียนะ ถ่ายเหลืองถ่ายเหลวนะ มันก็เป็นผลต่อไปในการที่เราหลังจากยานม นะครับ ดังนั้นแล้วความอบอุ่นนะฮะเป็นยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่นะครับ ถ้ามีทุนก็ซื้อไฟกกซื้อกล่องกกก็จะดีนะฮะ แต่อย่างของผมเนี่ยผมก็จะทำแบบบ้านๆเลย ก็เลี้ยงมาหลายปีก็ทำแบบบ้านๆมาตลอดนะครับ แต่แล้วก็ปรับปรุงใช้นะฮะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศก็ยังหนาวอยู่นะครับ นี่ฮะช่วงที่แม่เขา บริโภคอาหารตอนเช้านะฮะเขาก็จะมา อยู่ที่ไฟกกเรานะครับ นี่ก็เป็นหมูอายุสิบวันนะสิบกว่าวันนะครับ ถึงสิบวันหรือยังคลอดวันที่สิบเจ็ดนะฮะอ่าก็ยังไม่ถึงสิบวันนะครับ ส่วนพวกนี้เนี่ย ยี่สิบแล้วฮะยี่สิบวันแล้วส่วนพวกนี้ครับก็จะซุกซนเป็นธรรมดาครับแต่ข้อสำคัญก็คือความอบอุ่นนั่นแหละครับหลายท่านสอบถามมาว่า หมูเล็กเนี่ยจะทำยังไงช่วงนี้ก็คือความอบอุ่นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่เข้ารับฟัง